สวัสดีค่ะ พบกับทิพย์และ Talk of the Town ค่ะ วันนี้ทิพย์มาเปิดเอาฤกษ์เอาชัยไหว้เสด็จพ่อร5อยู่ที่นครรังสิตค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวต่อไปจะเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของเทศบาลนครรังสิตเลยค่ะ วันนี้ทิพย์อยู่กับคนสำคัญของนครรังสิตเลย ขอต้อนรับท่านนายกเล็กของนครรังสิตค่ะ
สวัสดีครับวันนี้ครับ นครรังสิตของเราทุ่งหลวงรังสิตเนี่ยในอดีตนะครับต้องเรียนก่อนว่าปีนี้จะเข้าเป็นปีที่
ค่ะ โอ
128นะฮะที่เสด็จพ่อร.5
้ค่ะ
ท่านพระราชทานชื่อประตูน้ำจุฬาลงกรณ์ซึ่งเราเองนะฮะต้องสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของท่านนะฮะเราก็เลยจะสร้างอนุสาวรีย์ตรงนี้ประตูน้ำจุฬาเนี่ยจะอยู่ด้านหลังตรงนี้เอง
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้เป็นพื้นที่ของกรมชลประทานนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ได้มีการพูดคุยประสานงานกันนะฮะระหว่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีจะขอพื้นที่ตรงนี้นะฮะกลับมาทำเป็นสวนสาธารณะ
ค่ะ
นะฮะให้กับพี่น้องชาวรังสิตชาวปทุมธานีซึ่งเป็นปอดที่พวกเราจะได้พักผ่อนหย่อนใจด้วยนะครับ
อืม
มีอนุสาวรีย์ร.5 รวมไปถึงจะมีหอคอย
ค่ะ ค่ะ
ของปทุมธานีอยู่ด้านหลังด้วย ในอดีตเนี่ยตรงนี้ก็คือเหมือนเป็นที่ค้าขาย
ค่ะ
ใช้เรือในการสัญจรตรงสะพานที่เราเห็นเนี่ยนะฮะพวกสะพานอย่างเงี้ยแต่ก่อนจะเป็นสะพานที่สามารถยกได้ให้เรือออกเข้าออกได้แล้วก็มีการเก็บตั๋วเก็บอะไรอย่างเงี้ยค่าโดยสารกัน
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
อยู่ตรงนี้ในอดีตถ้าเราพูดถึงรังสิตแต่ก่อนเด็กๆก็คง
ค่ะ นึกถึงห้าง
ห้างฟิวเจอร์พาร์คแต่ตอนนี้ก็อยากให้พอพูดถึงรังสิตแล้วมีอะไรที่มากกว่านะฮะก็คือประตูน้ำจุฬานี่แหละ
ค่ะ ค่ะ ฟังแนวการพัฒนาเมืองจนเป็น smart city ได้ขนาดนี้เนี่ยท่านนายกมีแนวคิดยังไงบ้างคะในการทำงาน
คือผมมีมุมมองเนาะ
ค่ะ
ในเขาเรียกว่าวิสัยทัศน์ใช่ไหมในสิ่งที่เราตั้งมั่นที่จะทำเนี่ยก็คือการเปลี่ยนแปลงนครรังสิตเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีกว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
ทำไมถึงเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีกว่า ผมมองว่ายุคสมัยเนี่ยนะฮะมันเปลี่ยนแปลงไปตลอดนะครับเทคโนโลยีต่างๆสิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปดังนั้นนะเราจะหยุดนิ่งอยู่เฉยๆไม่ได้
ค่ะ อืม
มันต้องพัฒนาตามต่อยอดไปเรื่อยๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นทุกๆด้านเนี่ยแหละเพื่อให้คุณภาพชีวิตความน่าอยู่ของคนในชุมชนเนี่ยนะฮะเขามีคุณภาพชีวิตที่ดีในทุกๆด้านนี่ก็คือสิ่งที่เราต้องพัฒนาทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
ค่ะ อืม
นะฮะหยุดไม่ได้
พี่โบลิ่งพาเข้าซอยมาลึกลับซับซ้อนมากเลยค่ะแถวนี้มันจะมีที่ท่องเที่ยวเหรอคะเนี่ย
นี่คือชุมชนสร้างสรรค์นะครับคุณทิพย์เป็นชุมชนที่มีประชาชนอยู่เพราะว่าอัตลักษณ์ของรังสิตเนี่ยคือก๋วยเตี๋ยวเรือ
ค่ะ ใช่
ซึ่งคู่กับขนมถ้วยดังนั้นในสิ่งที่เขาสร้างรายได้ในชุมชนเนี่ยมันก็เลยเกิดขึ้นในตรงนี้
อ๋อ
แล้วผมก็เลยมาเจอพี่ควรและที่นี่ก็พอทำมาตอนนี้เป็นวิสาหกิจชุมชนและที่แรกของนครรังสิต
อืม ค่ะ ค่ะ
และในอนาคตเราก็อยากพัฒนาเป็นวิสาหกิจชุมชนเพื่อสังคม
โอ้ยหอมมากแม่
อ๋อพี่ควรทำใบเตยกะทิสดค่ะ
ทั้งกะทิแล้วก็ใบเตยนี่ทำเองคั้นเองโอ้โหอยากลองหยอดบ้างได้ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ ได้ค่ะ
นี่พี่โบลิ่งถือเรือมาแล้วอันนี้คืออะไรคะเป็นแพ็กเกจใหม่เหรอคะ
เป็นแพ็กเกจใหม่ที่ท่านนายกเขาทำร่วมกับมหาลัยราชมงคล
โอ
คืออาจารย์ม้หาลัยราชมงคลจะออกแบบแป้ง คือจะเป็นแป้งข้าวไรซ์เบอร์รี่ข้าวกข43
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ดอกอัญชัน ประโยชน์ของแป้งไรซ์เบอร์รี่กับ แป้งกข43อันนี้เขาจะคุมเรื่องน้ำหนัก
น้ำตาล
โอ
เรื่องโรค้ภัยใครเป็นเบาหวานเป็นโรคไตอะไรทานได้หมด
ค่ะ
แล้วพอเสร็จแล้วอ่ะท่านนายกโบเขาก็จะรวมกับ
ที่ปปล26
ใช่
บ้านลาดวิถี
ก็เลยมาออกแบบพี่ควรว่าถ้าเป็นอัญชัน เราเปลี่ยนจากถ้วยมาเป็นเรือมันจะดีไหมมันก็จะมีเก๋ไก่แล้วเราก็จะมีกล่อง
เป็น สีอัตลักษณ์ของมันเลย
ใช่
ค่ะด้วยความที่ขายคู่กับก๋วยเตี๋ยวเรือใช่ไหมคะก็เลย
ใช่ก็เลยเป็นรูปเรือ
นี่หนมถ้วยมาพร้อมเรือด้วยเหมือนกันนะคุณผู้ชม
นี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งนะฮะที่ผมอยากส่งเสริมนะโดยที่เราจะเห็นว่าที่นี่จะเป็นต้นแบบของวิสาหกิจชุมชน
ค่ะ
นะของนครรังสิตแต่ก็ยังมีอีกเยอะมากนะฮะของดีรังสิตเนี่ยมีเยอะมากจริงๆไม่ว่าจะเป็น ดินปั้นนะครับหรือของดองหรือผลิตภัณฑ์อื่นๆอีกเยอะที่เรากำลังจะส่งเสริมให้เป็นวิสาหกิจชุมชนนะฮะให้ชุมชนของเรานครรังสิตของเราได้มีรายได้กันให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีอีกทางหนึ่งนะครับ
ค่ะ ได้ยินว่าเมืองนครรังสิตเป็น smart city ด้วยยังไงบ้างคะ
ครับ ใช่ เพราะในยุคสมัยนี้ก็ต้องเป็น smart city จะให้ง่ายสะดวกปลอดภัยนะแต่เราก็พยายามที่จะพัฒนาให้ใช้ให้จับต้องได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการให้บริการมีแอปพลิเคชันนะครับในการสะดวกในการที่จะใช้งานต่างๆอีกอันหนึ่งก็ในเรื่องของการที่จะดูเรื่องของความปลอดภัยในเรื่องของระดับน้ำเนี่ยในรังสิตของเราเนี่ยเวลาช่วงฤดูฝนเนี่ยสิ่งที่น่ากังวลก็คือระดับน้ำนะฮะเราก็จะมีกล้องที่สามารถดู
ค่ะ ค่ะ น้ำเยอะใช่ไหม
real time ได้ให้พี่น้องประชาชนสามารถให้ดูได้ด้วยตัวเองว่าตอนนี้ระดับน้ำในคลองของเราเนี่ย
ค่ะ อ๋อ
มีระดับเท่าไหร่แล้ว
ค่ะ ไม่ใช่แค่เจ้าหน้าที่อย่างเดียวเท่านั้นที่สามารถดูได้ก็
ใช่ ครับ
ประชาชนทุกคนสามารถเข้าไปดูได้หมดเลย
สามารถเปิดดูได้เองเลยแล้วก็ตอนนี้ก็อย่างกล้องวงจรปิดก็ทางท้องถนนนะครับสายหลักๆเนี้ยก็สามารถดูได้เองอนาคตก็อีกหลายๆเรื่องที่เรากำลังจะพัฒนาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของป้ายรถเมล์อัจฉริยะ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะที่กำลังจะทำแล้วเราได้รับรางวัลมาแล้วที่บางจุดเนี่ยของเราก็เริ่มเป็นไฟอัจฉริยะแล้ว
ก็เอาเทคโนโลยีมาใช้
นะในนครเราพยายามใช้ให้สะดวกขึ้นรวดเร็วขึ้นปลอดภัยขึ้น
อืม
ครับ
มีเรื่องดูแลเด็กเล็กผู้สูงอายุยังไงบ้างไหมคะพี่โบลิ่ง
โอ้ยตอนนี้โครงการนะฮะต้องเรียนก่อนว่าถ้านับช่วงวัยคนในชุมชนของเราตั้งแต่2ขวบจนถึงบั้นปลายชีวิตเพราะว่าเรามีศูนย์เด็กเล็กแล้วก็มีเด็กเรียนอนุบาลนะฮะประถม
ค่ะ อืม ค่ะ
มัธยมผู้สูงอายุเราก็สร้างความสุขให้
ค่ะ
ผู้สูงอายุไม่ว่าจะเป็นชมรมนะฮะที่เราดูแลแล้วก็ดูแลถึงสุขภาพตอนนี้เราสร้างศูนย์การแพทย์อยู่
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับแล้วเร็วๆนี้ก็คงได้ใช้ให้บริการอย่างแพมเพิร์สเนี้ยโครงการเรามีช่วยกันจากภาคเอกชนภาคหลายๆพื้นที่นะฮะผมก็มอบ
ค่ะ
แพมเพิร์สเนี่ยดูแลให้เลยผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยผมไปมอบเองให้ต่อเนื่องไป
ค่ะ โอ้ครบทุกช่วงวัยเลยอะ
ใช่จะทำให้ทุกช่วงวัยเลยครับ เนี่ยคือถนนคนเดินของเรานะครับเลียบคลองรังสิตประยูรศักดิ์ของเราเนี่ยเป็นโครงการถนนคนเดินเดินกินชิมเที่ยว
ค่ะ
Walking Street at รังสิตของเราที่จัดขึ้น
อืม
นะฮะทุกต้นเดือน
ค่ะเดินชิมชิมเที่ยว
นะ เดี๋ยวจะพาไปชิมจะมีของกินอร่อยๆของรังสิตนะฮะ
ตลาดในถนนสายนี้เนี่ยมีประมาณกี่ร้านคะ
ประมาณ300
300นี่ลงทะเบียนเต็มตลอดไหมคะ
ใช่ครับลงทะเบียน
อุ้ยแล้วถ้า
ฮะแต่ก็จะมีบางทีก็ขาดบ้างอะไรบ้างเราก็เอาที่ลงค้างไว้ก็มาเติมกัน
ค่ะ อ๋อถ้าใครสนใจก็ยังสามารถมาลงทะเบียนได้อยู่
ใช่ ใช่ใช่ลงได้ครับผม
อืม ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆสวัสดีค่ะ พอเราทำนี่เราไม่มีเวลาไปทำอย่างอื่นละ
อืม อร่อยอ่ะร้อนๆเลย
ก็เราจะมีกล่องนะ
ค่ะ
วางไว้ใครที่มาใช้บริการก็แล้วแต่แล้วนวดก็หย่อนกล่องเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเราจะควบคุมถึงคุณภาพอาหารด้วยแล้วก็ราคาด้วย
เต็มอิ่มจริงๆสำหรับวัฒนธรรมแลนด์มาร์คต่างๆรวมไปถึงของกินอาชีพรวมถึงการพัฒนาของเมืองนครรังสิตด้วยอยากให้ปักหมุดมาเลยนะคะสำหรับนครรังสิตค่ะสุดท้ายนี้อยากให้ท่านนายกช่วยฝากเชิญชวนคนมาเที่ยวนิดนึงค่ะ
ครับ ก็รังสิตนะครับมีอะไรที่ดีๆหลายๆอย่างนะครับในการที่เราจะมุ่งมั่นที่จะช่วยกันทำให้คุณภาพชีวิตทุกคนดีขึ้นนะอย่างโครงการนี้นะครับก็เป็นโครงการที่อยากจะขอเชิญชวน นะฮะทุกท่านนะครับมาร่วมกันมาลองสัมผัสนะฮะว่ารังสิตเป็นยังไง สิ่งสำคัญคือเป็นกิจกรรมที่การมีส่วนร่วมของคนในชุมชนของนครรังสิตเราสำหรับสัปดาห์นี้ใช่ไหมครับวันที่ 8 ถึง 14 เราจะมีงานประจำปีของเทศบาลนครรังสิตร่วมกับพี่น้องประชาชนชาวนครรังสิตก็คืองานศาลหลักเมืองนะครับนครรังสิตของเราจะมีกิจกรรมต่างๆ
ค่ะ ค่ะ
มากมาย ก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับมาแล้วมาเดินกินชิมเที่ยว Walking Street at รังสิตเรา แล้วก็พบกับกิจกรรมนะครับ แล้วก็สักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์
วันนี้อบอุ่นมากจริง ๆ ค่ะสำหรับนครรังสิตต้องขอขอบคุณ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่โบลิ่งแล้วก็พี่ๆทุกท่านเลยนะคะ แล้วตอนนี้ต้องขอตัวเดินไปกินต่อก่อนนะคะ ยังเหลืออีกเพียบเลยค่ะ ให้ได้ชมกัน วันนี้ต้องลาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ